ทุกคนทำหน้าสวย
การปวดหัวว่ะ ผมมีเพื่อนแบบนี้ผมปวดหัวมากนะ
ๆ เย้
คุณถ่ายไม่บอกพวกผมเลยนะ
ก็บอกแล้วว่าทำให้หน้าทำหน้าสวยๆทำหน้าสวย
ก็ไม่ถึงแล้ว แบบว่า
ไม่ได้แล้ว
ตลกมาก เลิศ
จะบอกว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้วเราก็แฮปเพื่อนผ่านทาง
ๆเออว่ะจริงด้วย
ใช่ ตลกอ่ะ
เฮ้ยพี่ปันแฮปฉันด้วยคุณพวง
Happy birthday to you Happy birthday to you birthday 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 to you พี่ Happy birthday น้องมีนคนแรกวะเนี่ย ขอให้น้องมีนมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดสมปรารถนา เออ แล้วก็ขอให้เต้นเก่งๆ ร้องเพลงเก่งๆ แล้วก็มีแฟนคลับที่รักแล้วก็เอ็นดูเยอะๆนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ บี ทรี นะคะ แล้วก็ขอให้เป็นเด็กตั้งใจอย่างนี้ไปนานๆ แล้วก็เอ่อเป็นที่รักของทุกคนนะจ๊ะ <laughs> สวยวันสวยคืน แล้วก็ขอให้หนูได้เอ่อทำสิ่งที่หนูอยากทำแล้วก็ได้เอิ่มแต่งตัวแบบที่อยากแต่งเลย
เอ๊ะ
เฮ้ยเขาแฮปเร็วมากเลยอ่ะ
เอ้ย
คนแรกก็เนี่ยพี่ปัน
ไปลงในไอจีก่อนฉันไม่ยอมมีน เอ็งดูคลิปข้าด้วย
พีคพีคกลับมาก่อนเพื่อนพีคจะร้องไห้แล้ว
อ้าวพี่ปัน
เพื่อนร้องไห้ก่อน
ไม่มีน เอ็งต้องเห็นของข้าข้ากำลังแชร์ไปเว้ยมีนอย่าเพิ่งร้องไห้
พี่ปัน happy birthday
เอ้ยฉันก็ happy birthday นะเว้ย
ไม่คือเอาจริงๆนะเราโทรมา happy birthday เนี่ย น้องไม่ร้องไห้เลยนะ ลองคิดดูความลำดับความสำคัญเรา ดูลำดับความสำคัญ
พี่ปันเลยนะเว้ย
เดี๋ยว
อยากให้ดูสภาพแต่ละคนมากเลย สภาพแต่ละคน พี่ทำไมหน้าขาวอย่างนั้นอะ ทาประหลอดปะเนี่ยเพื่อน
เพื่อนประหลอดประหลอดเป็นสิ่งไม่ดีนะเพื่อน
เออ
อย่าใหญ่ทามากนะเพื่อน